สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา Kkn5weekly ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มแล้วงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ดำเนินการจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังเว้นการแข่งขัน สอง ปี เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยพิธีเปิดจัดขึ้นณหอประชุมโรงเรียนชุมชนชุมแพ โดยมีนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อคัดเฟ้นนักเรียนผู้มีทักษะผลงานด้านศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่เป็นเลิศ เป็นตัวแทนแข่งขันในระดับชาติต่อไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพัฒนาครูผู้สอนให้มีทักษะการจัดการเรียนการสอนตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษาและเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยจะนำผลการอบรมไปขยายผลให้กับครูผู้สอนโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายต่อไป ส่วนโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการต้องส่งผลงานเพื่อเข้ารับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตั้งใจตั้งใจ
ต่อไป
เจ้าคิดว่าเด็กน้อยนักเรียนสิตั้งใจสิบ่ บ่
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ประชุมเชิงปฏิบัติการครูวิชาการของโรงเรียนในสังกัดเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและเตรียมความพร้อมยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและยกระดับการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ซึ่งเป็นกระบวนการสุดท้ายในการวัดประเมินผลผู้เรียนระดับชาติชั้นป หนึ่ง ป สาม ป หก และม สาม เพื่อให้โรงเรียนนำไปวางแผนเพื่อยกระดับการทดสอบดังกล่าวต่อไป พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา Kkn ไฟว์ Weekly ในรอบสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ